เหมือนกับพระที่ประท้วงเราเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เราถือว่าเราทำถูกต้องที่สุดด้วยความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในประเทศชาติบ้านเมืองในสถาบัน ถึงพระรูปนั้นจะว่าเรานี่ ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองทำลายสถาบันทำลายศาสนาอุ้ยเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย เราไม่ใช่คนโง่แบบนั้นนี่ คนในประเทศเขาไม่ได้โง่แบบนั้นหรอก เราเตะกันนี่เรามี บทบาทไหน กันใด นะทำลายสถาบัน เพราะพวกเราก็มีหูมีตากันทุกคนนี่ ที่เราไม่โทษท่านนะเราพูดให้ฟังตรงนะ เพราะเราไม่ได้ผิดเรื่องพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ นั่นเราออกบรรพชาเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์โดยถ่ายเดียว เราไม่ได้ออกบรรพชาเพื่อความอยากเด่นอยากดังอยากใหญ่ต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเตือนชนเราไม่มี ต้องการเป็นเจ้าลัทธิลัทธิเราไม่มีอย่างนั้น เราว่าหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น คิดที่จะตายตามป่าตามเขารูปเดียวนั่น แต่ผลสุดท้ายวิบากกรรมเรานี่ เราหนีไม่ได้จำยอมอยู่อย่างนี้กี่ปีแล้วก็10 กว่าปีแล้วนี่ เราก็อยู่อย่างสมถะที่สุดนะ เราสร้างอะไรวัดวา เห็นจนน้ำตาร่วงนั่นโอ้ศาลาก็ลางๆนี่ ที่พักที่ใสก็เอาผ้าจีวรปิดไว้กั้นไว้เนี่ยของลูกศิษย์ลูกหาก็เหมือนกันดังที่เห็นน่ะ มีใครอยู่ดีบ้าง นั่น นี่หรือพระอยากเด่นอยากดัง นี่หรือพระเป็นผู้ที่ต้องการทำลายประเทศชาติบ้านเมืองทำลายศาสนาทำลายสถาบัน เราเทศกันไหนก็เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันทั้งนั้น นั่นพระเราก็มีหูมีตาอยู่นี่บาสติกาเขามีสติกำลังปัญญาอยู่นี่เขาไม่ได้โง่อย่างนั้นหรอก เราเห็นเราก็โอ้มันก็เทือนใจเหมือนกันนะ นั่นแหละมันก็เทือนใจยังไงกระเทือนใจไม่คิดว่าจะมีพระที่เลวทรามอย่างนั้น เดี๋ยวเข้าใจยัง เราเกลียดความชั่วที่สุดเกลียดคนเลวที่สุด ยิ่งคนชั่วคนเลวมาบรรพชาอุปสมบทเป็นพระดังที่เห็นนั่น ในวัดวาอารามเห็นไหมล่ะจับศึกยกวัดก็มี40-50 รูป เสพยาบ้ากันอยู่อย่างนั้น สมสู่อยู่กันอยู่อย่างนั้นเลวไหมล่ะ พอเราเทศขึ้นก็บอกว่าเราไปประมาทจับจ้วงหมู่คณะไม่ดูตัวเองดูแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์ ติตนแล้วค่อยติคนอื่น สอนตนแล้วค่อยสอนคนอื่น อย่างนั้นเราก็เดือดร้อนภายหลังอยู่ คำสอนพระเจ้ามีอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เราไม่สกท่านนะเราพูดให้ฟังตรงนะ ถึงจะมีลูกศิษย์ลูกหาไม่มาก ไม่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาเหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่เราก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มีกันไหนล่ะที่เราทำลายประเทศชาติบ้านเมือง อันนี้ก็หาว่าเรานี่ ไม่ให้กราบพระพุทธรูป ทำลายศาสนา ไม่ให้สร้างพระพุทธรูป ไม่ให้เบิกพระเนตรพระพุทธรูปโอ้ย เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ มีกันไหนบ้างนะที่เราไม่ให้กราบพระพุทธรูปนะ มีกันไหนที่เราไม่ให้สร้างพระพุทธรูป แต่เราไม่อยากเห็นเกิดตามถนนหนทาง มองไปบางทีเอาผ้าถุงพาดไว้อยู่ก็มีนี่ลูกก็เห็นอยู่นี่ โอ้ยเราน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงเพราะความเคารพนี่ ทำไมจึงไม่สร้างขึ้นเพื่อกราบเพื่อไหว้ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโน่นกราบเราไม่ได้กราบอิฐหินปูนทรายนี่ ไม่ได้กราบทองแดงนี่ เราไม่ได้กราบทองเหลืองนี่ นั่นเรากราบถึงพระพุทธเจ้า อยู่เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญเล็กอยู่ในใจดวงนี้ นั่นพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า แต่ที่เราเทศนี่เราหมายถึงว่าสร้างพระพุทธรูปแล้ว ทำการใหญ่เป็นผู้วิเศษ จะเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้า เราพูดอย่างนี้เราเทศอย่างนี้ เราไม่ได้เทศที่บอกว่าไปกราบทำไมพระพุทธรูปนี่เราไม่เคยเทศแม้แต่กันเดียวเรากราบด้วยความเคารพเทิดทูนตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่ใช่ว่าเราเป็นพระผีบ้านี่ นั่นถึงไม่มีในหลักคำสอนในสร้างพุทธรูปในพระไตรปิฎก จะมีในสร้างระยะหลังๆมาในสมัยพระนาคเสนเถระ เราก็ศึกษาดูจริงเท็จแค่ไหนอย่าเชื่อเรื่องตำรา เราก็ฟังแต่นี่ก็คือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ที่ทำมาเป็นประเพณี แต่นี่เป็นประเพณีอะไรล่ะ จะเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้ากันเหรอเป็นผู้พิเศษงั้นเหรอเราเทศแบบนี้ สร้างไว้กราบไว้ไหว้ เป็นบุญเป็นกุศลระลึกถึงพระพุทธเจ้าเพราะเรายังมีกิเลสเตผีอยู่ในใจของพวกเรา ถ้าจะกราบไหว้เลยโดยไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดถือมันก็ลำบากเพราะนี่คือคนไทย จะเป็นแบบนี้ก็ต้องมีที่ยึดที่ถือเป็นรูปเป็นร่าง ก็ไม่ว่าก็สาธุแต่ไม่อยากเห็นเกิดสร้างค้าขาย ในตลาดร้านค้านั่น จนไม่อยากไปร้านสังฆภัณฑ์ก็เรื่องนี้แหละ เต็มอยู่นั่น วางเรียงรายเอาตัวไหน จะใช้คำนี้แหละ ตัวนี้ดีไหมตัวนั้นดีไหม โอ้ดูแล้วมันสลดสังเวช ที่เราเคารพนี่ ถึงเราจะไม่เห็น พระพุทธเจ้าสดๆร้อนๆในสมัย 2,500 กว่าปีแต่เราในใจตายใจนี่เราฝันเห็นเรื่อยอยู่นี่ผู้ได้เห็นธรรมผู้ได้เห็นเราตถาคตนั่น เราก็เลยเทศเรื่อง นี้เราไม่ได้เทศเรื่องว่า ไม่ให้กราบไม่ให้ไหว้พระพุทธรูปหลวงปู่ไม่ได้ใช่ผีบ้านี่หลวงปู่หายบ้านานแล้วนี่ หลวงปู่เทศอย่างนี้ แต่นี้ก็ไปแล้วล่ะ เอาภาพเราไปทวงที่ ทวงใหญ่เลยละ นำปลาลูกศิษย์ลูกหาแล้วว่าเรานี่ เทศไม่ให้ไปกราบพระพุทธรูป โอ้ฟังเอาดูนะพวกลูกพวกหลาน มีกันไหนล่ะคนดูที่ ที่เราเคารพเมนี่แขนขาดขาขาดขาหักเขาเอาไปไว้ในโคนไม้เราก็ยังอุตส่าห์เพียรพยายามหาที่หัวอยู่ที่ไหนเอามาติดปฏิปต่อวางไว้ลูกก็เห็นอยู่นั่นด้วยความเคารพไว้กราบไว้ไหว้นี่ เราไม่มี เราอยู่ป่าอยู่เขาเป็นสิบสิบปีนี่ เราเห็นพุทธรูปคอหักอะไรอยู่ตามป่าตามเขาเราไม่มีพวกไอ้อะไรล่ะพวก ไอ้ อะไรมาติดมาอะไรนี่เราก็หาดินเหนียวเหนียวมาปิดตรงคอไว้ ตรงแขนไว้ เอาไปกราบไว้ไหว้ด้วยความเคารพ พระหลวงปู่มั่นพาทำนี่ นั่นเห็นไหมล่ะหลวงปู่มั่นไม่เคยประมาทของพวกนี้ ถ้าใครประมาทพระพุทธรูป ก็แสดงว่าไอ้หมอนั้นผีบ้า ถึงไม่มีในพุทธบัญญัติให้สร้าง แต่เราก็สร้างไว้กราบไว้ไหว้ด้วยความเคารพเป็นประเพณีผิดด้วยหรือเราไม่ได้กราบอิฐหินปูนทรายนี่เห็นไหมลูกโบราณเขมตัวผู้จะก้อนนั้น ข้าพเจ้าไม่ได้กราบอิฐหินปูนทรายท่านว่า นี่เป็นสัญลักษณ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าบอกว่าแกทำก่อนไหนว่าพระเจ้ามลินทะหรือไง ก็เจ้ากับพระเจ้าพระนาคเสนเถระนี่แหละทำนองนี้แหละจริงดีแค่ไหนเราก็เกิดไม่ทันนี่ หรือจะสร้างก่อนนั้นเราก็ไม่ทราบอีกเพราะเราเกิดไม่ทันนี่เราไม่มีญาณยังทราบ นี่เราไม่ใช่เป็นพระผู้เลิศผู้ประเสริฐนี่ เราเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเจ้าเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นเท่านั้น เราไม่ก็ไม่เขาไปก้าวก่ายนะแต่เราไม่เคย ที่จะ มีคดีเลวๆทรามๆแบบนี้ ไม่ได้เป็นฆราวาสเราก็ไม่มีคดีอะไรนี่เพราะเราเป็นคนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่ เราไม่ใช่คนชั่วนี่ ยิ่งบวชมาไม่ต้องพูดถึงนี่คำว่าชั่วไม่อยากได้ยินและไม่กระทำด้วยซ้ำ คงมีหูมีตากันทุกคนนะลูกนะก็ทั่วโลกนี้ก็ฟังกันอยู่นั่นที่เขาประท้วงเรานั่น โอ้ยเราก็เป็นปกติเรานะ จะเราไปเกลียดจงเกลียดจงชังคนนั้นโอ้ยเราไม่มีหรอก เพราะเราบวชมาเพื่อประหัตประหารสิ่งนี้ ประหารในความจงเกลียดจงชังพวกกิเลสเปรตผีพวกนี้เราถอนรากถอนโคนอยู่เป็นประจำทุกวี่ทุกวัน เราไม่มีตอนนั้น ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดเดินทำมีตลอดในการถอดถอนเปรตผีในใจของพวกเราอยู่ตลอด จนกว่าที่ว่าเราจะสิ้นลมนั่น เราเห็นพระพุทธรูปเกิดตามถนนหนทาง นั่นติดป้ายประกาศว่าเท่านั้นเท่านี้บาทนี้เราปงธรรมสังเวช เพราะเราไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นเฉลย เดี๋ยวมูจะถามพวกเรานี่ ไอ้พ่อเรานี่ เป็นของขายไอ้เลหลังไม่มี ราคาใดๆอย่างนั้นใช่เหรอ ไม่มีความเคารพใช่เหรอนั่นเราพูดให้ฟังตรงๆเลยนะ เราเห็นแล้วเราน้ำตาร่วงน้ำตาร่วงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เกิดอยู่ตามถนนทางลูกก็เห็นนี่ ทำไมจึงไม่มีตัวบทกฎหมายในทางพระพุทธศาสนาให้เข้าไปดูแลปกป้องจัดการให้ดีด้วย นี่ก็เกิดเต็มทั่วโลกทั่วสงสารในตลาดร้านค้าเต็มอยู่นั่นเหมือนกับไม่มีราคาใดๆไอ้เราเคารพนี่ อย่าไปประกาศจะจ้วงจะบอกว่าเรานี่เนี่ยห้ามให้ไปกราบพระพุทธรูป เป็นพระที่บ่อนทำลายประเทศชาติบ้านเมืองเป็นพระบ่อนทำลายศาสนา บ่อนทำลายสถาบันว่างี้นะมีการไหนล่ะที่เราเทศอย่างนั้น นั่นแต่งเอาเองนี่พูดเอาเองนี่ นั่น อย่าลืมนะบุญมีบาปมีจริงนะนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพรหมโลกมีจริงเมืองปฏิพานมีจริงนะ เราไม่โทษทานหรอกถ้าเป็นวิบากกรรมเราก็เอาเลย เราอุทิศแล้วเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันนี่เราไม่สะทกสะท้านใดๆนะถึงรู้ติโอกาสจะหนีจากเราหมดเหลือเรารูปเดียวเราก็ไม่สะทกสะท้าน พอผู้ที่ฟังตรงนะ นั่นเป็นอย่างนั้นเพราะเราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวเป็น10 ปีนี่เราจะสะทกสะท้านเรื่องอะไรล่ะก็จะถามนี่ นั่นถ้าสะทกสะท้านอยู่ก็แสดงว่าโค่นวิชาไม่ได้ เหตุผีที่ครอบในหัวใจนี้มันอยู่ในสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกนั้นอวิชชาตัวนี้นะ มันเป็นของไอ้ ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะ ดูที่อวิชชาตัวนี้เนี่ยใครว่าเป็นของธรรมดาล่ะใครบอกว่าฤทธิ์เดชมันไม่มากล่ะมันครอบสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและรูปโลกนั่น ถ้าไม่อาจไม่หานไม่สลับเป็นสลัดตายจะโค่นมันได้หรือฆ่ามันได้เหรอดูพระพุทธเจ้าที่นั่นแม้ร่างกายนี้จะแตกสลาย กระดูกจะผุพังไป เลือดจะหมดไป เลือดจะเหือดแห้งไปเราจักไม่ลุกจากที่ถ้าไม่สามารถตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณเอามาพิจารณาดูที่ระดับไหนเราพระพุทธเจ้าเรานั่น เราเป็นจักรยพุทธชิโนรสนี่จะโกโลโกโส ขี้ขาตาขาวอย่างนั้นเหรอ หรือจะค้นวิชาได้เหรอ ของที่นี้มันเป็นของง่ายเหรอ นั่นทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเปรตผีพวกนี้มันครอบครองไว้อยู่คืออวิชชา ตัวกอภพกอชาติตัวเปรตตัวผีตัวนี้ใครจะโค่นมาได้ง่ายๆนั่นแหละหลวงปู่จึงสละเป็นสละตายตั้งใจครองฆราวาสเห็นไหมล่ะเราได้อยู่ดีกินดีตั้งแต่เมื่อไหร่นะหนีออกจากบ้านมาเพื่อบรรพชาโดนได้ออกจากวัดป่าอีกตั้งหาก วัดป่าไหนล่ะวัดป่าอรัญญวาสีบ้านเรานั่นเอง หนีก็เจอกระเชงมันอยู่ที่เนี่ย มาอยู่กับหลวงปู่หลวงตารูปหนึ่งอยู่ที่วัด เนี่ยอยู่ที่วัดไพศาลสันติสุขนี่ อำเภอบ้านฝางนี่ อยู่ได้สัก2 3 4 5 วันก็มีผู้ใจดีพาไปบวชในโบสถ์ของ ไอ้วัดป่าศรีปทุมวนารามนี่อำเภอบ้านฝางนี่ ผมบวชมาแล้วก็มาอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับหลวงปู่หลวงตารูปนั้น พออยู่ไม่กี่วันเอาได้เรื่องอีกแล้ว เนี่ยนะมาทำนี่ มาขีดเขียนตะกรุดให้หน่อย มาทำประหลัดจิกให้หน่อยเอาแล้ว โอ้ที่เราสลดสังเวชจริงๆนะ ไหนบอกว่าเป็นพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตามหาบัวตั้งหลายเดือน พระรูปนี้แหละ บอกว่าก็ไปอยู่กับหลวงปู่หลวงตาไปอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมพุทโธแบบบรรดาตั้งหลายเดือนโอ้ยแล้วก็หลงปั๊บเลยนั่นสองรูปนั่นน่ะ อีกรูปหนึ่งนี่ก็ ช่วงนั้นก็เท่าไรเลยก็30 กว่าปีนะ ก็บอกว่าไปอยู่กับหลวงตามาหลวงตาให้คะแนนแล้วยกย่องสรรเสริญแล้วเราก็ซื่อนี่เพราะเราต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการพ้นนี่ใช่ไหมล่ะแล้วก็กราบเทพเท้า ขอให้ท่านเป็นครูเป็นบาสอนด้วย เพราะผมต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการพ้นอย่างรวดเร็วขณะนี้เดี๋ยวนี้ ไม่คิดว่าจะ มีวันพรุ่งนี้อีก ดูที่หลวงปู่ระดับไหน ด่วนที่สุดเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น หลวงปู่ต้องการอะไรล่ะ มีอะไรที่หลวงปู่ต้องการต้องการสร้างวัดวาอารามเหรอ มีกันไหนล่ะที่หลวงปู่บอกตั้งแต่ที่หลวงปู่ออกบรรพชาว่าหลวงปู่ต้องการสร้างศาลาต้องการวัดต้องการสร้างวัดวาอารามต้องการโบสถ์ต้องการวิหารต้องการเจดีย์ใหญ่ ต้องการที่พักที่อาศัยใหญ่ ตั้งแต่ก้าวแรกออกบรรพชาหลวงปู่ไม่เคยมีเข้าป่าปั๊บเลยนั่น เราก็มาทำในระยะที่เรามาอยู่ที่วัดป่าหัวดิน ขาดเหลือสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็พิจารณากันโดยธรรมเล็กๆน้อยๆเราไม่มีเพราะไม่ใช่อุปนิสัยเรา ครูบาอาจารย์ก็สร้างเยอะแล้วนะก็สาธุด้วยกันที่ไปสร้างด้วยกันที่ โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่สร้างยังไม่เสร็จนี่ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ก็สร้างอยู่ก็ไปเชื่อกันที่ ส่วนมากก็นี้ไป สร้างได้ผมก็สร้างได้ เห็นไหมล่ะ ท่านมีโยมผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถากผมก็มีได้ ท่านมีเส้นมีสายผมก็มีได้ ไปมาก็ทะเลาะเบาะแว้งกันที วัดติดกัน รั้วกันไว้ สร้างเจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ อวดอ้างกันชิงดีชิงเด่นกัน มีไหมล่ะในสมัยพุทธกาล มีไหม ที่พระชิงดีชิงเด่นกันมีไหมล่ะ ที่สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารแข่งขันกัน นั่นท่านมีแต่แข่งขันกันเรื่องธรรมเรื่องวินัยเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องหลุดเรื่องพ้น เป็นยังไงท่านจิตเป็นไหนถึงไหนแล้วนั่นเห็นไหมล่ะในสมัยหลวงปู่มั่นพุทธโตก็เช่นเดียวกัน พอเจอหน้ากันปั๊บเป็นไงล่ะภาวนาถึงไหนแล้วนั่นเห็นไหมล่ะ มีนัวในครูบาอาจารย์ก็ถามเป็นไงภาวนา เห็นไหมล่ะ ถึงการประชุมสงฆ์ปั๊บหลวงปู่มั่นก็เอาแล้ว เป็นไงภาวนา มีอะไรค้างคาในใจ ถามได้เลยนะ พระแก่รูปนี้จะตอบให้ จะแก้ไขให้ เดี๋ยวนี้แก่แล้วนะใกล้จะตายแล้วนะ นี่ไม่เกิน80นะเห็นไหมพระอาจารย์เทศไว้นะ ไม่มีนี่ที่บอกว่านี่โบสถ์ท่านระดับไหนล่ะเจดีย์ท่านระดับไหนศาลาท่านระดับไหนล่ะมีไหมล่ะ สายป่าแล้วก็พอกันเลยทุกวันนี้น่ะ ไม่เห็นว่ามีอะไรที่บอกว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ที่ออกมาด้วยธรรมด้วยวินัยในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นเนี่ยนะ พอเราออกมาเทศก็ผิดหมด นี่เราจึงไม่โซ่ทานไง ถ้าเป็นวิบากกรรมเราไม่สามารถปกป้องหลักรักษาหลักธรรมหลักวินัยได้ก็สละชีวิตนั่น เราเป็นอย่างนั้นนิสัยเราเนี่ยเพราะเราไม่คิดที่จะออกมาอย่างนี้นี่ เราคิดที่จะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายจนตายเมื่อออกมาแล้วไม่ตายตามป่าตามเขาไม่จะตายอย่างนี้เขาปล่อยมันไปตามธรรมชาติมันสิ แต่ขอตายกับคุณงามความดีในการปกป้องพระพุทธศาสนาประเทศชาติบ้านเมืองและสถาบัน มีแค่ไหนที่หลวงปู่เทศว่าหลวงปู่จะทำลายประเทศชาติบ้านเมือง เวลาหลวงปู่ไปพูดนี่โอ้ยมีแต่ความเสื่อมเสียทั้งนั้น หลวงปู่เสียหมดเข้าดีหมด ไม่ว่า เราไม่สงทานหรอกเพียงพูดให้ลูกหลานฟัง มีหูมีตามีใจกันทุกคนนี่ องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมพุทโธวัดป่าบ้านตาดเข้าสู่นิพพานแล้วเป็นยังไงล่ะพวกเรา ใจกันไหมล่ะ รวมกันได้ไหมล่ะ พ่อแม่ครูอาจารย์เทศไว้ เราน่าจะเอาหลักประกันนั้นออกมารวมกันจ้ะ ศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์อยู่ภายนอกในสมัยนั้นทั้งสองนิกายนี่สมควรที่จะรวมกันเป็นปึกเป็นแน่นหนาที่อันนี้มันแตกแยกกันแล้วนี่ แต่เราไปวัดป่าบ้านตาดนี่สมัยก่อนนี่รถติดยาวเหยียดจนถึงที่ถนนใหญ่นี่ เข้าไปได้ไหมล่ะต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆ กี่กิโลล่ะเราก็พามุดไป ในทุกวันนี้แหละพอก็ไปถึงในวัด งานต่างๆเราก็ไปนี่เห็นไหมล่ะต่างกันละฟ้ากับดินไหม นี่คือความแตกแยกสามัคคี เมื่อพ่อตายแล้วเมื่อพ่อเสียแล้ว เราก็เห็นได้ชัดนี่ ทำไมจึงไม่สร้างความสามัคคี เป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพระศาสนาสถาบันบ้าน อย่างนี้มันแตกแยกสามัคคีกันแล้วนี่ เราเพียรพยายามที่จะไปกราบไหว้พระแม่ครูอาจารย์ พอไปวัดนี้ ก็พูดอีกอย่างแล้ว พอไปวัดนั้นก็พูดอีกอย่างแล้ว ก็สาธุไม่เข้าไปก้าวก่ายพระแม่ครูอาจารย์นะ นี่เรานี่เป็นนิสัยที่ไม่เหมือนหมู่หน่อย เป็นนิสัยที่จริงจังนั่นถ้าได้เคารพเทิดทูนพ่อแม่ครูอาจารย์รูปใดแล้วก็สละตายเลยเรานิสัยเราเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เราเป็นตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งเป็น ถ้าใครมาปทุจริตพ่อแม่เราลองดูที่ พ่อเจ็บแม่เจ็บเราเจ็บด้วย พี่น้องวงศาคณาญาติเจ็บเราเจ็บด้วย พ่อแม่ทุกข์เราทุกข์ด้วย เราไม่มีความสุขถ้าพ่อแม่ไม่มีความสุข ดูที่เราดีขนาดไหนล่ะ แต่พ่อแม่มีความสุขเรา ก็มีความสุข พ่อแม่อยากได้อะไร เราก็ซื้อให้ตามที่กำลังปัญญาเรา เราดีขนาดนั้น พอเราออกมาบรรพชาอุปสมบทก็คิดว่าจะมีคนดีและพระดีที่เลิศที่ประเสริฐในพระพุทธศาสนา เห็นแต่ไม่กี่รูป ที่เป็นพระเพื่อไม่โกฏาน เห็นแต่ไม่กี่คนที่เป็นวาสุสิกาเห็นแค่นั้น หนูเข้าใจยัง มันจะรวมกันเป็นพลังใหญ่ ให้โลกให้สงสารก็ได้เห็นว่านี่คือพุทธศาสนา สอนให้พวกเราละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ สอนให้ปองดองสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเห็นไหมนะงั้นพระเจ้าจึงบัญญัติหลักธรรมหลักวินัยขึ้นนั่นแหละเพื่อความสามัคคีในคณะสงฆ์ เราสามัคคีกันไหมล่ะ นั่นคนนี้ก็ว่าอย่างนั้นคนนั้นก็ว่าอย่างนี้โอ้ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ดีๆขึ้นมาเลย นั่นเห็นไหมลูกก็เห็นอยู่นี่ข่าวนี่ เต็มโลกเต็มสงสารด่าใครก็ด่าหลวงปู่น้อย วัดป่าห้วยดินนี่แหละ เดี๋ยวก็เห็นอยู่นี่ ชักชวนกันหาเรื่องหาราวเราไม่สงครามนะเราพูดให้ฟังตรงๆ เพราะเราไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง เรื่องข้อวัดปฏิบัติใดๆ10 ปีที่เราอยู่ป่าอยู่เขานี่ เราไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุปกป้องเราอยู่ตลอดแม้นพ่อจะเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วแต่พระทัยยังไม่ดับไปไหน อย่างนั้นจะว่าจิตอรหันต์เหรอจิตมันตายไม่เป็นแต่มันไม่เกิดอีกเราเข้าใจอย่างจิตนั้นตายไม่เป็นแต่มันไม่เกิดอีก เรียกว่าจิตอรหันต์ นั่นแหละเราต้องเข้าใจด้วยจิตอรหันต์ไม่มีคำว่าตายไม่มีคำว่าเกิดไม่มีคำว่าแก่ ไม่มีคำว่าสุขไม่มีคำว่าทุกข์เตเป็นปรมังสุขขังเหนือสุขและเหนือทุกข์พวกนี้ สุขในโลกมนุษย์หรือสุขในกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเทียบจิตอรหันต์ไม่ได้ นั่นแหละไม่มีความ ทุกข์อะไรเข้าไปยุ่งในนั้นความมัวหมองไม่มีนั่นแหละจิตอรหันต์จิตอรหันต์นั่นพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานคณะสงฆ์สาวกเข้าสู่มหาปรินิพพานแต่จิตตายไม่เป็นนี่ จิตจึงสว่างไสวครอบโลกครอบจักรวาลเพื่อดูแลปกป้องผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลา ปฏิบัติถึงหรือยังล่ะ ปฏิบัติเห็นจิตอรหันต์หรือยังล่ะ นั่นเราบวชมาเราไม่ได้บวชเล่นนี่เราบวชเพื่อต้องการมรรคต้องการผลต้องการจุดต้องการผลและเราไม่คิดที่จะมาเป็นกูเป็นบ่าของใครด้วยแต่เมื่อถึงกาลเวลาของมันมันต้องเอาออกอย่างนี้จะว่าไงล่ะ นั่นจะถอยได้หรือ ถอยก็เหมือนกับเรานี่ขี้ขลาดตาขาว เห็นเขาด่าเห็นเขาว่าเห็นเขาจะทำลายประเทศชาติบ้านเมืองเห็นเขาจะทำลายพระพุทธศาสนาสถาบันไม่ปกป้องอย่างนั้นหรือขี้ขลาดตาขาวขนาดนั้นหรือยังไงก็จะตายอยู่แล้วนี่แต่ขอให้ตายกับคุณงามความดีที่สร้างนะ เราเกลียดความชั่วที่สุดนะขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ เราไม่ว่าเราไม่ทกทานหรอก แต่ว่าเราเป็นพระผู้ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองพระศาสนาสถาบันก็แล้วแต่พวกเธอ แต่ไม่มีในความรู้สึกนึกคิดของข้าพเจ้า ผมก็ไม่เคยคิดอย่างนั้น นั่นตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมานี่โอ้ยเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ตั้งแต่ไปครองฆราวาสนู่นนะ